จริงๆเนี่ยทั้งเซตนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Taurine Coated Silk นะคะ ซึ่งในส่วนของอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะ ตัว ตรงนี้นะคะตัว silk เนี่ยเขาก็จะพันนะคะเป็นเกลียวเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพื่อลดรอยนะคะที่ผิวชั้นบนเนาะรวมถึงตรงนี้นะคะจะมีตัว Taurine ด้วยนะคะ เห็นไหมคะจะเป็นน้ำตัวสีชมพูนะที่ปลายนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มการสร้างอิลาสตินนะคะ แล้วก็ Fibrin ให้เยอะขึ้นค่ะ เพื่อที่จะยกกระชับนะคะ ผิวรอบดวงตาหรือแม้กระทั่งผิวบริเวณลำคอก็ได้เช่นกันค่ะ